คลิปนี้ จะ ชวนท่านผู้ติดตาม มาดู พระสมเด็จ อีกวัดหนึ่งครับ คือองค์นี้ เป็นพระสมเด็จ แหวกม่าน กรุวัดทรงประมูลนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆกับวัดระฆัง ตามประวัติเขาว่ากันเอาไว้ว่า พระสมเด็จ กรุวัดทรงประมูลนี่ก็จะสร้างในรุ่นราวคราวเดียวกับพระพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ และ สมเด็จพุทธาจารย์โตอาจจะมีส่วน ในการจัดสร้างพระสมเด็จกรุวัดทรงประมูลเอาไว้ด้วยครับ เราลองมาพิสูจน์ดูว่าความเก่าและเนื้อหามวลสาร ที่อยู่ในองค์พระ จะ ถึงยุคหรือไม่ครับเป็นอย่างนี้นะครับ องค์นี้ มีซุ้มคมชัดฐานสองชั้นครับเนี่ยขัดสมาธิเพชรครับ เกศเป็นเกศแหลมนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยนะครับ ด้านหลัง ก็จะเป็นหลังเรียบ มีร่องรอยการกดนะครับเนี่ย มือ ร่องรอยการใช้มือกด ครับ สำหรับด้านข้างมีขอบของแม่พิมพ์ครับตรงนี้จะเป็นการ กดพระลงไปในแม่พิมพ์แล้วก็ นำพระขึ้นมาแล้วก็ตัด เนื้อเกินออกนะครับ อาจจะมีรอยครูดของมวลสารตรงนี้ครับ ตัดออกตัดออกนะครับ รอยมวลสารที่ครูดออกไปด้านหลังพระ ด้านนี้ก็เหมือนกันครับ จะมีรอยขอบแม่พิมพ์ ก็แสดงให้เห็นว่าในสมัยเดิมก่อน นั้นใช้การกดมวลสารลงไปในแม่พิมพ์นะครับ ซึ่งแม่พิมพ์ก็จะตื้นประมาณนี้ ส่วนเนื้อที่เหลือก็เป็นเนื้อเกิน จึงได้มีการตัดออกครับ มีรอยการตัด เฉือนลงไปนี้ กลับมาดู เนื้อครับ บริเวณพระพักตร์มีคราบลักเก่าอยู่ด้วยนะครับ บริเวณนี้ ให้เราดูสามส่วน ผิวส่วนที่สูงที่สุดต่ำลงไปแล้วก็ต่ำที่สุดนะครับ ผิวส่วนที่สูงที่สุดเราจะเห็นปูนดิบนะครับ หรือที่เรียกว่าเป็นแคลไซต์ โดยเฉพาะที่ที่กร่อน อย่างบริเวณใบหน้านี้จะกร่อนนะครับ พอกร่อนออกไปก็จะมีการงอกของปูนดิบ นะครับ จริงก็เป็นการงอกของปูนสุกคืออะไรก็ไหนก่อนนั่นแหละครับ มีการงอกขึ้นมาทับซ้อนครับ แล้วก็มีมวลสารติดอยู่ในบริเวณพระพักตร์ มีทั้งเม็ด แดงครับ เม็ดดำ แล้วก็หินสีนะครับ หินสี ที่ต่ำลงไปก็จะเป็นอะลาโกไนท์ครับ อะลาโกไนท์ แล้วก็มีกลุ่มของน้ำว่านน้ำมัน แทรกอยู่ ครับ เป็นสี เข้ม ครับ บริเวณตรงนี้ก็เห็นชัดครับ นี่ บริเวณนี้จะเป็น แคลไซต์นะครับเป็นเม็ดขาวๆใสๆข้างล่างนี่เป็นอะลาโกไนต์นะครับเนี่ย นี่เป็นคราบลักนะครับ แล้วก็มีอะลาโกไนต์ขึ้นแทรก อันนี้เป็นกลุ่มน้ำ น้ำว่านนะครับน้ำว่าน น้ำที่ใช้ มาเป็นตัวประสานเนื้อครับพวกน้ำว่านน้ำมัน หรืออาจจะเป็นน้ำผึ้ง น้ำอ้อยเคี่ยวครับ บริเวณซุ้ม ขอบข้างบนครับ เราเลยเห็นเนื้อฉ่ำนวล เมื่อเราซูมเข้าไปจะเห็นครับเนื้อจะไม่เรียบครับมีรูพรุนเต็มไปหมดเลยและในส่วนที่สูงก็จะมีแคลไซต์นะครับบริเวณอย่างนี้แคลไซต์ส่วนที่ต่ำลงไปก็จะมีอะลาโกไนต์แล้วก็กลุ่มของน้ำว่านน้ำมันนะครับสอดแทรกอยู่ทุกพื้นที่นะครับเนี่ย นี่คืออะลาโกไนต์ครับ นี่ก็เป็นกลุ่มน้ำว่านน้ำมันน้ำอ้อยเคี่ยว ที่สูงขึ้นมาก็จะเป็นแคลไซต์ครับนี่บริเวณนี้เป็นแคลไซต์ นะครับแคลไซต์ นี่เป็นเป็นกลุ่มของน้ำมันนะครับแล้วก็ต่ำลงไปจะมี อะลาโกไนต์สอดแทรกอยู่ซึ่งถ้ามีน้ำมัน น้ำอ้อยเคี่ยวขึ้นอย่างเงี้ยนะครับอะลาโกไนต์ก็จะงอกได้ยากแต่ถ้าบริเวณอย่างนี้ อะลาโกไนต์จะงอกได้ง่ายนะครับเราก็สังเกตเห็นได้ง่าย ทุกพื้นที่นะครับจะมีหลักสามส่วนนี้ และก็จะต้องมีความเหี่ยว ครับความเหี่ยว ก็ความพรุนนะครับในทุกพื้นที่จะมีพรุนเล็กๆเล็กๆเป็นอนูเล็กๆนะครับเป็นหลักห้าและก็ต้องมี การงอกในขี้กร่อน ครับงอกในขี้กร่อนอย่างนี้ครับ นี่ที่กร่อนออกไปก็จะงอกมาทับ นี่เป็นมวลสารเม็ด สีขาวครับของพระพระองค์นี้มีมวลสารชนิดนี้เยอะมากนะครับ รอบๆมวลสารก็จะมีพัฒนาการการงอกของอะลาโกไนต์ขึ้นมาคลุม มีเม็ดใสๆนะครับปลายๆอย่างนี้คือแคลไซต์นะครับ เป็นแคลไซต์ ครับตกผลึกเป็นแคลไซต์ละ ที่สูง จุดที่สูง บริเวณอย่างนี้ครับบริเวณขอบ ขอบที่สูงสุดของขอบซุ้มนี่ เราจะเห็นอะลาโกไนต์เป็นเม็ดเม็ดเม็ดนะครับเนี่ย ซึ่งจะไม่เรียบนะครับ จะเป็นเม็ดทับซ้อนกันอยู่ต่ำลงมาก็จะเป็นกลุ่มของพวกน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำมันน้ำว่านนะครับแล้วก็ต่ำลงไปก็จะเป็นอะลาโกไนต์ ซึ่งจะเป็นเม็ดขาวๆครับเกาะกลุ่มกันอย่างมีมิตินะครับเนี่ยส่วนที่ปีแยกตรงนี้นะครับ จะมีการงอกของ อะลาโกไนต์ขึ้นมาครับถ้าเวลานานไปกว่านี้ก็จะมีการปิด นะครับในช่องที่แยกอย่างนี้ครับเนี่ย นี่ปิดละนะครับนี่เป็นการซ่อมผิวของพระสมเด็จนะครับเนี่ยเป็นพัฒนาการของเนื้อปูนเปลือกหอยครับปิดหมดละ นี่เป็นมวลสารเม็ดดำติดอยู่ก็มีอะลาโกไนต์ครับ พัฒนาการ สอดแทรก ขึ้น งอกขึ้นทับซ้อนอยู่นะครับนี่มีมีเม็ดแดงด้วยนะครับพระของวัดทรงประมูลเราก็เห็นมวลสาร จะว่าเหมือนกับพระสมเด็จก็ว่าได้นะครับนี่เม็ดแดงเม็ดดำนะครับแดงตามตำนานก็บอกว่าเป็นเศษพระกำแพงซุ้มกอที่สมเด็จพุทธจารย์โตได้นำมาจากเมืองกำแพงเพชรนะครับบริเวณด้านบนขององค์พระนะครับนี่มีเม็ดมวลสารมวลสารอย่างนี้ก็จะมีพัฒนาการนะครับจะมีการงอกจะมีการงอกของอะลากอไนต์นะครับแล้วก็แคลไซต์เป็นเม็ดขาวๆใสๆติดอยู่บริเวณนี้นะครับนี่เป็นอะลากอไนต์แล้วก็แคลไซต์นะครับ และในซอกก็จะมีการทับซ้อนกันมีคราบลักนะครับที่ยังติดอยู่ ส่วนที่สูงขึ้นมานี่ครับก็เหมือนเดิมใช้สูตรเดิมครับมีแคลไซต์นี่ครับแคลไซต์ เป็นเม็ดใสๆอย่างนี้ต่ำลงไปมีกลุ่มน้ำว่านน้ำมันครับแล้วก็มีอะลากอไนต์อยู่ในเบื้องล่างตรงอะลากอไนต์นี่ก็จะมีแคลไซต์อยู่ด้วยนะครับเนี่ยเล็กๆอย่างนี้ก็จะมีแคลไซต์อยู่แล้วก็จะมีกลุ่มของน้ำมันน้ำว่านแทรกอยู่ในทุกพื้นที่ครับนี่คือหลักในการดูพระสมเด็จ ที่สร้างจากปูนเปลือกหอยนะครับ นี่เป็นพระสมเด็จ กรุวัดทรงประมูล อะลากอไนต์กับแคลไซต์ สอดแทรกกันอยู่ ที่เม็ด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 นี้ทั้งนั้นเลยนะครับเป็นแคลไซต์และจะมีมวลสารที่สังเกต ครับเส้นสีแดงอย่างเงี้ยอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีที่เป็นเส้นครับเนี่ยขาวๆไม่แน่ใจว่าเป็นเส้นด้ายหรือว่าเส้นเกศานะครับจะมีเยอะกันนะครับในพระ นี่กาบดำ เม็ดดำครับเม็ดแดง มวลสารจะมีการแพร่นะครับแพร่ออกมาด้านข้าง นี่เม็ดดำครับแล้วก็จะมีเม็ดมีกลุ่มมวลสารสีเขียวๆอย่างนี้ด้วยนะครับในสมเด็จกรุวัดทรงประมูลเนี่ย เดี๋ยวจะเห็นชัดขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น ก้อนเถาครับเนี่ยเถาเข้มเป็นมวลสาร พระ องค์นี้ครับเป็นพระในยุคต้นน่าจะมี ทำให้มีมวลสารเยอะมากเลยครับ อย่างนี้ครับเป็นการงอกของอะลาโคไนต์เป็นการงอกใหม่ เบื้องต่ำ รอยยุบย่นครับ เมื่อเขาปั้นเนื้อ ปั้นมวลสารแล้วนะครับกดลงไป แล้วก็เอาพระออกมาจาก แม่พิมพ์มันก็จะมีรอยเหนอะๆอย่างเงี้ยครับเนี่ย เป็นตะปุ่มตะป่ำ โดยเฉพาะในบริเวณที่เป็นผิวเรียบครับมันจะมีรอยเหนอะ ทำให้ เราเลยเห็นธรรมชาติขององค์พระนะครับ แล้วก็มีอะลากอไนต์แคลไซต์ขึ้นครับนี่ มีมวลสาร เส้นสีขาวรอยปีแยกก็มีการ แทรกซึมของ น้ำลักนะครับแล้วก็อะลากอไนต์ขึ้นแทรกอยู่เป็นการซ่อมผิวขององค์พระ นี่ครับมวลมวลสาร เป็นสีแดงครับมีเม็ดดำนี่ก็มวลสารครับเนี่ย เม็ดแดง เม็ดแดง ครับมี กลุ่มของเศษทองอยู่ด้วยนะครับแต่เนื่องจากว่าการนำเสนอในคลิปนี้เป็นการนำเสนอในภาพนิ่งเป็นอีกมิติหนึ่งที่จะให้ผู้ติดตามได้เห็นพัฒนาการ ชัดๆไปด้วยกันนะครับแต่ถ้าเป็นภาพเคลื่อนไหวนั้นเราจะเห็น การวาวแสงของ กลุ่มที่เป็นวัตถุ ว่ามวลสารที่วาวแสงอย่างเช่นเศษทองคำหรือว่าเศษของ ที่เขาเรียกว่าสายเงินสายทองอยู่ด้วยนะครับแต่มีไม่มาก ในองค์นี้นะครับ นี่เป็นดินออกสีอัญชันนะครับเนี่ย เป็นเศษอัญมณีสีอัญชันแล้วก็ดินเขียวครับเนี่ยเป็นมวลสารสีเขียว นี่ครับ รอยปีแยกปีลาน ไม่แตกนะครับเป็นรอยแยก ของพระ แล้วก็มีการซ่อมตัวเบื้องต่ำเป็นอะลาโกไนต์นะครับ เบื้องสูงเป็นแคลไซต์ นี่เส้น มวลสารอีก ติดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ เม็ดแดงเม็ดแดงเข้ม มวลสารก้อนนี้ไม่ใช่เม็ดดำเป็นฐานนะครับนี่เป็น โลหะ ชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับมีการวาวแสงด้วย พระสมเด็จวัดทรงประมูลนี่มวลสารเยอะครับเท่าที่ดูมวลสารจะเยอะมาก หลากหลายแล้วก็เห็นมวลสารได้ชัด นี่ครับเนี่ย มันจะเป็นเส้นเกศาหรือไม่ก็เป็นเส้นด้ายนะพัฒนาการในมวลสารครับก้อนแดงแล้วก็มีอะลาโกไนต์ครับขาวๆเพราะว่าหากว่าเป็นมวลสารที่เป็นก้อนอิฐแดง หรืออาจเป็นเศษของพระกำแพงซุ้มกอเนี่ยซึ่ง ทำมาจากดินเหมือนกันนะครับในดินก็จะมีแคลเซียมคาร์บอเนตอยู่ แคลเซียมคาร์บอเนตเมื่อการเวลาผ่านไปก็จะมีการงอกของอะลาโกไนต์และก็แคลไซต์เหมือนกันครับแต่จะอาจจะน้อยกว่า กลุ่มที่เป็นแคลเซียมคาร์บอเนตที่ใช้สร้างองค์พระโดยตรงอย่างนี้จะเยอะกว่าครับอันนี้เป็นแคลไซต์ ข้างล่างนี่ก็เป็น อะลาโกไนต์นะครับแต่ว่าปลายยอดของอะลาโกไนต์ก็จะมีแคลไซต์นะครับเม็ดใสๆนี่คือแคลไซต์ นี่คือเม็ดแดง อย่างนี้ครับนี่ บริเวณอย่างนี้เห็นชัด เบื้องล่างไม่ถูกผิวสัมผัส อะลาโกไนต์ก็จะติดได้ดีกว่า แล้วก็ เมื่อเวลาผ่านไปนะครับอะลาโกไนต์ก็จะตกผลึกกลายเป็นแคลไซต์นะครับเม็ดใสๆอยู่ตรงปลายยอดแต่ถ้าอยู่ในที่สูงอย่างนี้ก็จะมีการงอกของอะลาโกไนต์เหมือนกันนะครับแต่การมีการเกาะบนพื้นผิวเนี่ยได้ ได้ไม่ค่อยดีเท่าในที่ต่ำ ถ้าหากว่าอยู่ในที่สูงนี่ก็จะหลุดร่วงได้ง่ายนะครับนี่เห็นชัดเรื่องของการงอกครับ กลุ่มที่มี ลักษณะอย่างนี้แสดงว่ามีการงอก ของ อะลาโกไนต์แคลไซต์ และก็น้ำมันขึ้น ถ้ามีการงอก ที่เป็นตุ่มใหญ่อย่างนี้นะครับแสดงให้เห็นว่าพระนี่อาจจะ ไม่ได้นำออกมาใช้นะครับอาจจะอยู่ในกรุเป็นเวลานานพอสมควรนะครับถึงจะมีการงอกลักษณะนี้ขึ้นมา ถ้าหากว่าอยู่ในกรุ นานกว่านี้นะครับตุ่มเหล่านี้เราจะเห็น เป็นตุ่มที่ใหญ่ขึ้นมาเหมือนกับที่เขาเรียกว่าเป็นเม็ดไข่มุก ในพระสมเด็จ ที่อยู่ในกรุของบางขุนพรหมนะครับ อย่างนี้ก็คือเป็นการเริ่มต้น จะเป็นเม็ดเม็ดอย่างนี้นะครับแสดงว่าพระองค์นี้ เป็นพระที่อยู่ในกรุอาจจะเป็นกรุในเจดีย์หรือกรุ ใต้เพดานโบสถ์อันนี้ก็ ยังไม่มีข้อสรุปนะครับว่าจะเป็นกรุแบบไหน แต่เท่าที่ดูลักษณะการงอกขององค์พระนี้น่าจะเป็นกรุที่อยู่ภายนอกมากกว่านะครับไม่ได้กรุ ไม่ใช่กรุที่อยู่ในเจดีย์ครับ หากกรุที่อยู่ในเจดีย์นี่อากาศมันจะอับชื้นอากาศจะร้อนนะครับกลางวันร้อนกลางคืนอับชื้น การงอกจะพัฒนาการการงอกมันจะเป็นอีกลักษณะหนึ่ง ถ้าอากาศร้อนมากๆนะครับกลุ่มน้ำมันจะงอกได้ดี แต่อากาศชื้นกลุ่มของแคลไซต์เนี่ยจะงอกได้ดีซึ่งจะแย่งกันงอกนะครับสลับกันงอก ถ้าเป็นการงอกอย่างนี้ ในทัศนะของผมนี่พระน่าจะอยู่ ภายนอกเจดีย์มากกว่านะครับก็คือกรุเหมือนกันนั่นแหละครับจะเป็นกรุใต้เพดานใต้ฐานพระก็ว่าไปนะครับ นี่เม็ดเทา ลักษณะนี้เม็ดแดงนะครับอันนี้เป็นเม็ดเขียวๆอย่างนี้เราจะไม่ค่อยเจอในพระสมเด็จนะครับเนี่ย ลักษณะนี้นะครับไม่ค่อยเจอ อาจจะเป็นดินสอเหลืองดินสอเขียว ก็เป็นได้นะครับเพราะว่าพระ ของกรุวัดทรงประมูลนี่สร้าง ในรุ่นราวคราวเดียวกับพระสมเด็จ อาจจะสร้างก่อนพระสมเด็จที่อยู่ในยุคปลายนะครับเนี่ย แต่ถ้าหากว่ามีมวลสารที่เป็น กลุ่มของพระกำแพงซุ้มกออยู่ด้วยนี่น่าจะต้องสร้าง ภายหลังจากที่ พระกำแพงซุ้มกอแตกกุ คือสมเด็จพุทธาจารย์โตได้ขึ้นไปเปิดกุเมื่อ สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง นะครับถ้าจำไม่ผิดเพราะฉะนั้น พระองค์นี้ก็ต้องสร้างหลังจากที่ได้พระกำแพงซุ้มกอมาแล้วนั่นเองครับ ก็อยู่ในช่วง สองพันสามร้อยเก้าสิบสอง ถึงประมาณก่อนที่จะใช้ น้ำมันตังอิ้วสร้างพระสมเด็จในยุคปลาย ประมาณปี สองพันสี่ร้อยแปด ก็คงประมาณก่อนปี สองพันสี่ร้อยแปด นะครับแต่คงไม่ลึกถึงก่อน สองพันสามร้อยเก้าสิบ ก็คงประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นมวลสารนะครับเป็นเส้นสีแดงนะครับ ติดอยู่ แล้วก็มีการแพร่ด้วยนะครับเนี่ย มีการแพร่ออกมาด้วย ไม่แน่ชัดว่าเป็นมวลสารชนิดใดนะครับ มีแพร่ออกมาข้างๆด้วย นี่ครับ มวลสาร พัฒนาการของมวลสารครับเห็นชัด อย่างนี้นะครับเม็ดดำอย่างเงี้ยติดอยู่อย่างเงี้ย เราจะเห็นเลยการง งอกของอะลากอไนต์ขึ้นทับซ้อนครับปลายยอดก็จะมีแคลไซต์นะครับนี่แคลไซต์ เป็นเม็ดขาวๆใสๆอยู่ข้างบนแคลไซต์นี่ครับ เส้นขาวๆนี่ก้อนขาวก้อนเทาครับเป็นมวลสาร ข้างบน ตรงฐานก็จะมีเม็ดแดงอีกแล้วครับเนี่ย เม็ดแดงเนี่ยมันเหมือนกับเม็ดของพระสมเด็จเออมันเหมือนกับเม็ดของพระกำแพงซุ้มกอนะครับ ก็คงจะสันนิษฐานได้เลยว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตมีส่วนในการสร้างพระ วัดทรงประมูลนี้นะครับ นี่เม็ดดำ มวลสารนี่อะไรก็ไนขึ้นคุมไปแล้ว เนี่ยครับกลุ่มของเม็ดเขียว กลุ่มของสีเขียวไม่รู้ว่าเป็นอะไร อันนี้เป็น เศษของดอกไม้ก้านธูป ก้านดอกไม้นะครับก้อนมวลสารแล้วก็มีความฉ่ำมีการงอกนะครับนี่มีการงอก ของแคลไซต์ด้วย มวลสารที่มีการงอกด้วยนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นอะลากอไนต์นะครับ มวลสารตรงนี้ มีเป็นอะลากอไนต์ ครับ งอก ในตัวมวลสารเองก็มีพัฒนาการครับเนี่ยมีการงอก ครับขึ้นของ มีการงอกของอะลากอไนต์แล้วก็แคลไซต์นะครับ ตัวมวลสาร รอยปริลานนี่ชัดเจนเลยนะครับ มีการซ่อมผิวอย่างชัดเจน นี่ครับรอยปริลาน การซ่อมผิวครับเนี่ย แต่ว่าพระอายุร้อยกว่าปีครับซ่อมผิวเอง มีมวลสารติดนะครับ พัฒนาการที่เป็นกลุ่มของพืชก็จะเหี่ยวหดตัว มีกลุ่มสีเขียวอย่างนี้นะครับพระสมเด็จ วัดระฆังไม่ค่อยได้เจอครับอย่างนี้ เจอในวัด ทรงประมูลนะครับเนี่ย นี่เป็นกลุ่มของพืชครับมีเหี่ยวเหี่ยวหดตัว ดูความเหี่ยวความยุบย่นครับ ตรงนี้ครับเป็นกลุ่มที่เราจะเห็น น้ำว่าน น้ำมัน หรืออาจจะเป็นน้ำอ้อยเคี่ยวน้ำผึ้งนะครับที่ใช้เป็น ส่วน ผสมให้เนื้อพระ เข้ากันปั้นได้เป็นก้อนนะครับแล้วกดลงไปในแม่พิมพ์ ตรงบริเวณนี้เป็นฐานนะครับ เวลากดลงไปในแม่พิมพ์ กลุ่มของน้ำอ้อยน้ำมันน้ำว่านก็จะ ซึมลงไปทำให้เรา เห็น ติดอยู่สีเหลืองเป็นธรรมชาตินี่เลยนะครับเนี่ยแล้วก็มีมวลสาร มีก้อนเม็ดดำอย่างที่ว่านะครับเม็ดดำนี้สันนิษฐานไว้อยู่ สองสาม อย่างด้วยกันเม็ดดำที่มาจากการเผาปูนเปลือกหอยให้เปลือกหอยมันแดงเลยครับ แดงเสร็จก็เอามา ลงน้ำนะครับลงน้ำแล้วก็ล้าง อาจจะมีเศษของถ่าน ติดมาด้วยก็เป็นได้ครับ เปลือกหอยนี่เวลาเผาจนเขาเป็นสีแดงแล้วนะครับ ไม่ต้องตำครับเอาล้างน้ำแล้วก็เอาแช่ในน้ำเลย เขาจะยุ่ยเลยนะครับเขาจะยุ่ยเปื่อยสลายเลยเพราะว่าเปลือกหอยนั้นเป็นแคลเซียมคาร์บอเนต พอเจอความร้อนจะเปลี่ยนเป็นแคลเซียมไบคาร์บอเนตนะครับซึ่งมีคุณสมบัติในการละลายในน้ำได้ ยกตัวอย่างนะครับการทำปูนกินหมากเนี่ย สมัยโบราณก็เอาเปลือกหอยเนี่ยครับมามาล้างแล้วก็เผานะครับแล้วก็เอาไปแช่น้ำ อีกวันรุ่งขึ้นเนี่ย เปื่อยหมดเลยครับก็เอามาทำเป็นปูนกินหมาก แต่เปลือกหอยอีกอย่างหนึ่งที่เอามาผสมด้วยก็เป็นเปลือกหอยดิบนะครับอันนั้นต้องตำก็เอามาคลุกเคล้าเข้าด้วยกัน ผสมลงไปเป็นมวลสารหลักครับ เราก็จะเห็นอย่างนี้ นี่มวลสาร พิเศษแล้วนะครับเส้นสีแดงอันนี้ก็ไม่เห็นในพระสมเด็จนะครับ นะครับแก่นไซส์ครับระยิบระยับขึ้น ส่วนที่ตกผลึกแล้วก็จะอยู่บนที่สูง ครับจะมีความแข็งนะครับคุณสมบัติของแคลไซต์จะแข็งกว่าพื้นผิวปกติของเขา เนี่ยครับก้อนเขียวอย่างนี้ไม่เห็นในพระสมเด็จ ไม่แน่ใจว่าเป็นมวลสารที่ใด จะเป็นเศษตะไคร่หรือเปล่านะครับ ถ้าหากเป็นเศษตะไคร่ระยะเวลาร้อยกว่าปีนี้ทำไมถึง ไม่ผุไม่ก่อนไม่ไม่ย่อยสลายนะครับนี่ก็เป็นที่ฉงนเหมือนกัน แต่ ที่สำคัญคือ ต้องเป็นมวลสารที่ มีอิทธิฤทธิ์เนี่ยมี มงคลนะครับครูบาอาจารย์ถึงได้นำมาใส่ในพระที่เป็นมวลสารนะครับ ก้อนแดง ครับนี่เม็ดดำ เนี่ยครับ เหมือนกับเศษเส้นเกศาครับเนี่ย เป็นเส้น ครับนี่ครับเนี่ยก้อนเขียวเขียว เขียวเข้มนะครับเยอะแยะเลยครับเหมือนจะเป็นตะไคร่นะครับ การที่อยู่จมอยู่ในเนื้อผ้าเนี่ยอาจจะทำให้เขารักษาสภาพ ได้ครับเป็นร้อยกว่าปีก็ไม่ย่อยสลาย แล้วก็ตรงบริเวณนี้ครับเราจะเห็นธรรมชาติของแคลไซต์กับอะลาโกไนต์อย่างชัดเจนนะครับเม็ดขาวๆใสๆขึ้นเนี่ยครับเต็มไปหมดเลยนี่คือ แคลไซต์นะครับเป็นแคลไซต์ผลึกแคลไซต์นะครับใสๆเล็กๆเล็กๆเล็กๆ อย่างนี้เป็นผ้าที่ใช้เวลา เป็นร้อยกว่าปีนะครับถึงจะตกผลึกอย่างนี้เราจะไม่เห็นในพระสมเด็จร้อยปีสองพันห้าร้อยสิบห้านี่ยังไม่มี แคลไซต์ขึ้นอย่างนี้นะครับ จะมีก็เพียงอะลาโกไนต์เป็นฝ้าขาวๆที่เราเรียกกันว่าเป็นแป้งโรยพิมพ์นั่นนะครับ ครับนี่ก้อนแดงครับติดอยู่แล้วก็มีพัฒนาการการงอก นะครับ การงอกของอะลาโกไนต์ขอบ มีแคลไซต์นะครับเป็นเม็ดๆขึ้น นี่เป็นเส้นครับ ที่อยู่ในเนื้อพระ นี่เขียว นี่เป็นอะลากอไนท์ที่อยู่ในลุ่มลึกนะครับบริเวณด้านหลังครับด้านหลังเราก็เห็น มวลสารสีเขียวนี่ขึ้นเต็มหมดครับแล้วก็ก้อนขาว ใสขุ่นครับ ด้านหลังนี่จะเห็นมวลสารเยอะเลยครับอันนี้เป็นลักเก่าครับ ก้อนลัก นะครับมวลสาร รอยปิดแยกครับมีการซ่อมตัว ก้อนแดงครับ มวลสารแล้วก็พัฒนาการของมวลสาร มวลสารเยอะนะครับหลังองค์พระ นี่ครับ สำหรับพระองค์นี้ครับพระสมเด็จกรุวัดทรงประมูล เป็นพระที่เราได้ดูกันแล้วเนื้อหามวลสาร อยู่ในยุคของสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ มีมวลสารบางอย่างเช่นเม็ดดำเม็ดแดง ตรวจเทานะครับเราก็จะเห็นในพระ สมเด็จ กรุวัดทรงประมูลนี้ด้วยซึ่งมวลสารเม็ดดำเม็ดแดง ก็เป็นมวลสารที่อยู่ในพระสมเด็จนะครับ ก็น่าจะเป็นไปตามประวัติ ที่ได้สันนิษฐานกันไว้ว่าสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เป็นผู้มีส่วนในการสร้างพระ สมเด็จกรุวัดทรงประมูลนี้ด้วยนะครับ ตรงนี้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อ มาได้นะครับทางช่อง ไลน์ หรือจะใช้ ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สาม สาม ห้า หก เก้า เก้า สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สวัสดีครับ